พี่น้อง โอ้โห ดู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  น้ำท่วมคัก ท่วมขึ้นแน่ ท่วมก็รอบรอบแรก รอบแรกบ่มาแห้งปานนี้พี่น้องดู ดูยอดไผ่เห็นไหม เห็นยอดไผ่บ่คะ เห็นพอลำไรนี่มันเครื่องปลูกของฝังเพิ่น ดูหลังคา กระท่อมเพิ่นเห็นแต่หลังคาพี่น้องเอ้ยดูนะน้ำก็มาเยอะพร้อมพุ่นนะมาไวพร้อมมึงขี้เหงื่อพุ่นนะอุตลุดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นประวัติการที่น้ำขึ้นเยอะมาก เยอะธรรมดาบ่แม่นธรรมดาเลย เยอะอีหลีค่ะพี่น้องส่วนงวดก่อนก็ยังว่า ว่าหลายแล้ว มาบาดนี้แฮงคักกว่าเก่าบาดพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะคะเนี่ย เยอะกว่างวดก่อนอีก เห็นบ่ เห็นเห็นยอดไผ่บ่คะเนี่ย ต้นไผ่สูงๆนะโอ้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นกล้วย ทางพุ่นเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นแนวใด นี่จ้า นี่คักคักคักท่วมคักท่วมแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักต้นบักนาว สิพาไปเบิ่ง ดูพี่น้อง เบิ่งภาพรวมเบิ่งต้นสำสานี่เพิ่นก็เอาลง อืมเพิ่นก็ฟันลงนี่เห็นบ่ น้ำมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยท่วมเบิดเลยบัดนี้น่ะดูกล้วยไม่เห็นเลยสวนกล้วยอยู่ตรงนี้นะดูบักนาว <laughs> บักนาวเบิ่งกล้วยสิปลายลิบปลายแล้วพี่น้องเอ้ยมารอบนี้แห้งขนาดน้ำแห้งกว่าเก่าพุ่นนะไหลแห้งอีกต่างหากขี้เหงื่อก็มาเต็ม เยอะแยะเยอะแยะโอ้พี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านจัง น้ำเยอะน้ำเยอะพุ่นนะท่วมเบิดค่ะพี่น้องดูโอ้โหพี่น้องเบิ่งเนี่ยเมื่อวานยังได้เห็นทุกอย่างเลย อันนี้บ่เห็นเลยค่ะท่วมไปหมดเห็นลิบป้ายเบิ่งบักนาวค่ะบักนาวเบิ่งบักนาวด้วยเบิ่งกล้วย กล้วยเห็นบ่กล้วยตอนเมื่อวานเนี่ยเห็นเห็นอยู่เครื่องลำมื้อนี้จะลิบปลายแล้วพี่น้องเอ้ยมีหยังว่ามาแฮงแท้ดูปลายกล้วย ดูปลายกล้วยคักคักพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมแล้ว เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะน่ากลัวมาก มาเร็วมาก